ฝนตกก็ลุยเลยนะคะนี่ป้อย น้ำยังไม่มานะคะนี่ ถ้าน้ำมาเนี่ยโอ้โห รอลุ้น โอ้ได้อยู่นนน่ะโอ้พอกินแล้วนั่นน่ะ <laughs> พอมาแล้วได้เลยนะคะพอปิ้งแล้วนะนี่ โอ้ถ้าน้ำมานี่มีลุ้นเลย แต่ว่าน้ำต้องมาแน่นอนค่ะภูเขายังไม่ทันได้ลงมา โอ้โหมีลุ้นทุกรอบ โอ้โหใหญ่นะคะเต็มวังเลย ป๊าดมีลุ้นมีลุ้น มันน่าจะ9 ศอกนู่นมั้ง หุ่นกระโปรงมาอีกแล้วค่ะชุดเดิม โอ้เพิ่งมา ได้2-3 ตัวนะคะ ถูกแล้วค่ะทุกคนมัน อ้าว รอดหรือเปล่าปลาซิวอ้าว
ข้างเอามาอยู่แล้วว่าไหลมาเขารู้อ่ะ เขามาแล้วเขาอยากอายเขาแล้วเขาได้ออกแล้ว
นี่นะคะพ่อนิ่มก็เตรียมไว้นะคะ FC เพื่อจะได้มายก ไม่ได้มายกก็แล้วไป น้ำมานี่ท่วมหมดเลยนะคะแถวนี้ แถวกอไผ่ โอ้โหแมลงเม่านะคะออกละเย็นนี้อึ่งน่าจะลองอีกนะนี่ เพราะนี่เย็นนี้อึ่งลงอีกไหม ลงอีกนะคะ เขียวขจี ใบไผ่โอ้แบบนี้ห้าสาวชอบมากเลยนะคะนี่ วันนี้สงสัยจะไม่ได้เอาออกนะคะห้าสาวถ้าออกไปก็วิ่ง โอ้โห หมอกขึ้นนะคะนู่น บนภูเขา หมอกคุ้งเต็มไปหมดเลย วิวสวยมาก ย้ำขึ้นมาอีกบ่ อ๋อ มันไม่เจ็บเนาะ
ป่าขึ้นมา
ปลาขึ้นห้วยนี้นะคะนี่ห้วยน้อยๆนี่
ใช้กับแบบนี้
โอ้ มันจะขึ้น ปลาจะขึ้น
ย้ายไป
ถูกอยู่ค่ะแต่มันรอด ปลาตัวเล็ก ลุ้นวันนี้มืดแน่นอนเลย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็กำลังมานะคะตอนนี้
พักอยู่แล้ว เปลี่ยนมาแล้วน้ำก็เข้าแล้ว
เนาะ เตรียมมาหมดแล้วทั้งน้ำทั้งข้าวนะคะของอยู่ของกินเอามาหมดแล้ว มันก็ปลูกเสร็จหมดแล้วค่ะช่วงนี้ก็ช่วงแบบนี้แหละ ถ้าฝนน้ำหลากก็มาหายกยอ พอได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ไม่เยอะนะคะเหมือนที่อื่นเขาหรอกแต่ของเรา พอมีให้ ได้เก็บ ขุ่นมาแล้วค่ะ FC ปึ๊บ เห็นเข้าแล้วเมื่อกี้นี่ไม่มันออกเนาะ โอ้ยใหญ่มากเลยเนาะอันนี้นะหุ่น คาบวัง นู่นนู่นปิดอยู่ปลาน่ะ เอาไหมนะปลานั่นนั่นนั่น <laughs> นี่แหละปลาไม่เยอะมันห้อยก็ต้องเก็บเอานะคะทุกคน โอ้ยลุ้นค่ะ โอ้โห FC ลุ้นทุกรอบ โอ้รอดไปแล้วค่ะทุกคนทันไหมน่ะ โอ้ยวันไหนเนาะปลาใหญ่จะมาเข้านี่ ลุ้นด้วยทุกรอบเลย โอ้โหไปแล้วค่ะ FC ดูดแล้ว โอ้มาแล้วนะนี่ สองตัวเลยค่ะ มันนี่นะคะสำหรับทริปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ